สวัสดีครับทุกคนใน Clip นี้นะครับผมจะมาแชร์ทั้งหมด 5 เทคนิคในการถ่าย Portrait Video ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ จะว่าไปก็ใช้แทบทุกคลิปเลยแหละ ไปดูกันเลยครับ เทคนิคที่1นะครับก็คือการถ่ายให้เกิด continue shot ครับ continue shot ก็คือความต่อเนื่องของ cutting นะครับลองให้แบบของเราเนี่ยเล่น action เดิมนะครับ 2-3 ครั้ง และในแต่ละช็อตให้เราทำการเปลี่ยนมุมกล้องอย่างเช่นช็อตที่ 1 เราถ่าย action รวมที่เราเรียกว่า master ครับส่วนช็อตที่ 2 อาจจะเป็นวิธีการถ่ายเจาะก็ได้ครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ของผมเนี่ยก็คือการถ่ายเจาะไปที่เท้านะครับส่วนช็อตที่ 3 ขยับเข้ามาใกล้นิดนึงเป็น medium shot ครับ ทีนี้พอเราเอา 3 ช็อตมารวมในตัดต่อนะครับ เราก็จะได้sequence หนึ่งที่มีความต่อเนื่องเป็นแบบ continue shot แล้วครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณยังสามารถสร้างความพิเศษนะครับให้กับ continue shot ของคุณได้นะครับ โดยการสร้างกล้องล่องหนนะครับ ในกรณีนี้เราจะถ่ายทั้งหมด 2 ช็อตครับช็อตแรกเป็น master เหมือนเดิมครับ ส่วนช็อตที่2เนี่ยเราให้นางแบบของเรานะครับจินตนาการว่ายังมีกล้องเดิมที่อยู่ในช็อตแรกครับ กล้องของเราในช็อตที่2เนี่ยลองถ่ายไปในแนว Candid Camera ดูบ้างครับ ก็จะได้มุมมองของการ Continue shot ที่พิเศษขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีความ Candid อยู่ในนั้นเล็กๆนะครับ นอกเหนือจากการ continue ด้วย action แล้วเนี่ยคุณยังสามารถ continue ได้ด้วยวิธีอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เป็นต้นครับ ผมถ่าย subject ของเรานะครับให้เห็น background นะครับช็อตที่1นะครับเรารอจนกว่าจังหวะของ roller coaster ข้างหลังที่อยู่ background เนี่ยมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วพอช็อตที่2เนี่ยผมไปเก็บ insert นะครับตัว roller coaster ต่างหากนะครับเป็นแบบมุมที่ใกล้ขึ้น พอเราเอา footage ทั้ง 2 อันมาวางเรียงกันนะครับก็จะเกิดการ continue shot ใน element ที่อยู่ใน background ของเราครับและที่สำคัญนะการทำแบบนี้เนี่ยเรายังสามารถย้ายซีนได้แบบ smooth มากๆเลยครับเทคนิคที่2นะครับการหาเป้าหมายนะครับในการถ่ายของเรา ในที่นี้นะครับผมตั้งเอาไว้ 3 เป้าหมายนะครับในการเริ่มถ่ายของเราก็คือ what when และ where ครับซึ่งการตั้งเป้าหมาย what when where ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเสริมทำให้เราสามารถสร้างเรื่องราวนะครับให้กับ portrait video ของเราได้นะครับตัวอย่างอันแรกเลยนะครับ what ก็คืออะไรหรือมาทำอะไรนั่นเองครับในที่นี้นะครับที่ผมถ่ายเนี่ยก็จะเป็นน้องนางแบบนะครับไปเล่นที่ม้าหมุนที่สวนสยามครับส่วน when นั้นก็คือเมื่อไหร่นะครับถ้าพูดกันง่ายๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการ insert นาฬิกาก็ได้ครับหรือว่าจะ advance เข้าไปอีกนิดนึงครับเราก็หาอะไรที่เป็น symbolic นะครับอย่างเช่นเงาที่ทอดที่พื้นนะครับจะทำให้คนที่รับชมนะครับทราบได้ว่าเวลาที่เราถ่ายนั้นนะเป็นเวลาอะไรเมื่อไหร่กี่โมง อดีต ปัจจุบันหรืออนาคตนั่นเองครับสำหรับ where เองแล้วเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าอย่าลืมที่จะถ่าย insert นะครับสถานที่ต่างๆนะครับที่เราต้องการจะใส่ลงไปไว้ใน edit นะครับอย่างเช่นในกรณีนี้เรามาที่สวนสนุกนะครับสวนสยามผมก็จะมีการเก็บ insert เครื่องเล่นต่างๆนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ใน edit ของเราให้เกิดบรรยากาศและมุมมอง surrounding นะครับรอบตัวของตัวแบบของเราเนี่ยให้คนดูได้รับชมและรู้สึกตามครับ เทคนิคที่ 3 นะครับ การสร้าง layer นะครับเพื่อนำจุดสนใจไปที่ตัวแบบของเราครับ วิธีการสร้าง layer ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับคนที่มีเลนส์ fix f กว้างๆเนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยครับ เพราะว่าการถ่ายให้เกิด depth of field เนี่ยนอกจากจะทำให้ภาพของเราเนี่ย look ดูสวยงามแล้วเนี่ยยังสามารถทำให้คนดูเนี่ยโฟกัสไปในจุดที่เราต้องการได้ เพียงแค่ใส่เทคนิคตรงนี้เข้าไปครับ ก็คือการหา layer foreground midground และก็ background ครับในทุกๆ ครั้งที่ผมต้องการที่จะให้คนดูโฟกัสไปที่ตัวแบบนะครับผมมักจะหาตัว foreground นะครับเพื่อเอาไว้บัง compose นะครับนำสายตาให้คนดูเนี่ยไปดูในสิ่งที่เราต้องการนะครับซึ่งเทคนิคการสร้าง layer เพื่อนำสายตานะครับสามารถทำงานควบคู่ไปกับ rule of third นะครับหรือว่ากฎ 3 ส่วนนั่นเองครับผมก็จะวาง subject หรือตัวแบบของเราเนี่ยเอาไว้ที่จุดตัดจุดใดจุดหนึ่งนะครับส่วนจุดตัดที่เหลืออยู่เนี่ยผมก็จะเอาวางเอาไว้นะครับใน layer ที่เป็น foreground ให้มันเกิด out focus ครับทีนี้พอเราวางภาพเสร็จเรียบร้อย ลักษณะของภาพเองเนี่ยก็จะนำสายตาให้คนดูนะไปดูในจุดที่เราต้องการนะครับเทคนิคที่4นะครับการถ่าย Candid Camera ครับจริง ๆ แล้วการถ่ายแบบ Candid เนี่ยก็คล้ายๆกับเทคนิคข้อแรกที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับแต่ว่าคราวนี้นะครับเป็นการถ่าย Candid แบบที่ตัวแบบของเราเนี่ยไม่รู้ตัวว่าถูกถ่ายนั่นเองครับซึ่งการถ่าย candid แบบนี้เนี่ยสิ่งพิเศษของมันก็คือ เราจะได้moment ที่เป็นธรรมชาติของตัวแบบมากๆเลยครับ การถ่ายแบบนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้แบบไม่รู้ตัวยิ่งไม่รู้ตัวมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งได้ความเป็นธรรมชาติเข้าไปอีกครับซึ่งการใส่ช็อต candid ลงไปในงานของเราเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือความ realistic ที่เกิดในช่วงเวลานั้นๆนั่นเองครับซึ่งในบางครั้งการถ่าย candid เนี่ยเราอาจจะได้ golden moment เลยก็ได้นะเทคนิคที่ 5 นะครับการตั้งค่าสีและการล็อก white balance ครับในการถ่ายวิดีโอนะครับผมแนะนำให้คุณ set up สีหรือ Picture Profile ที่คุณต้องการนะครับอย่างในกรณีนี้ของผมใช้ Sony A7 Mark IV นะครับแล้วก็ set up นะครับเป็น PP off ครับแล้วก็ใช้เป็น Creative Look นะครับซึ่ง Creative Look ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือ IN ครับซึ่งการ set up Creative Look แบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราลดขั้นตอนนะครับการทำงาน grading สีลงไปได้ และที่สำคัญนะมันยังสามารถที่จะเลือกสีในรูปแบบ Mood and Tone ต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะไปหมดเลยครับแต่สิ่งสำคัญหลังจากที่เราเลือก Creative Look เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือการล็อกค่า White Balance ครับเพื่อให้สีของเราเนี่ยในแต่ละซีนเนี่ยมีความเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาพอเอาไปตัดแล้วเนี่ยสีของเราเนี่ยจะไม่โดดออกจากกันเลยครับลองปรับค่า White Balance ดูนะครับส่วนใหญ่ผมจะปรับอยู่ในระหว่าง 4,700K จนถึง 5,600K ครับแล้วแต่สถานการณ์และสภาพแวดล้อมที่เราถ่ายอยู่นะครับลองทดลอง setting หลาย ๆ แบบกับ Creative Look แล้วก็การเซตค่า White Balance ดูนะครับเชื่อว่าคุณจะต้องเจอ setting ที่คุณชอบแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูผลลัพธ์จากการใช้ 5 เทคนิคที่ผมกล่าวมาขั้นต้นนะครับ กับ setup ตัวนี้เลยครับ Sony A7 Mark IV นะครับ กับการใช้งานนะครับ Creative Look เป็น IN ครับ ซึ่ง IN เนี่ยเป็นโปรไฟล์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ ไปดูกันเลยครับ
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands. The one to make things right. And I fall for you again. We've been through it all. You're the one who understands.